วัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวรูบิกกันนะคะ
นี้ปิดตรงนี้ ไปหนู
ของ DIY นะคะ
บัวปิด ปิดข้างใน
ไปเริ่มกันเลยค่ะ
ล็อกล็อกล็อก
เดี๋ยวขอแกะก่อนนะคะ
ตอนนี้กำลังอบเล็บอยู่
ตั้งกล้องก่อน แกะยากมากๆเลย ต้องดึงจากรูบิกหรือเปล่า ดึงไม่ออกตายแล้วไง เยบูก็ทำเล็บเจลด้วยสิ แล้วใครจะแกะให้ฉันเนี่ย เอ๊ะ มันล็อกหรือเปล่า ทุกคนอาจจะนานหน่อยนะคะ เพราะว่าเปิดไม่ออก นานแน่นอน เดี๋ยวขอหยุดคลิปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมา ถ้าแกะได้แล้วเดี๋ยวมาต่อให้ดูนะคะ
เนี่ยอีบ้าน
ได้มาแล้วค่ะทุกคน กว่าจะแกะได้ โอ้โห ต้องใช้กรรไกรนะคะ สุดท้ายแล้ว คือลื่นอยู่นะ 99 บาทนะคะ ลืมบอกไป
ลื่นไหมคะ
ลื่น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  เห็นไหมทุกคน สำหรับวันนี้ก็จบขอเพียงเท่านี้นะคะ ชื่อช่องใน YouTube ชื่อว่าช่องนักเพการมาริเยบัวนะคะ ใน Facebook ชื่อว่าสุภรัตน์เทศนานะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ